ชื่ออมรวรรณใจรอดค่ะหลวงพ่อ
ว่ามาเลยปัญหาคืออะไรจ๊ะ
หนูมาสืบกรรม หนูมาถือศีลให้ เด็กกับกุมาร ไม่ทราบว่า
มีกุมารด้วยเหรอ
ค่ะ
กุมารกี่องค์
25 วันผ่านไปแล้วอยากถามท่านเทวดาว่า
กุมารกี่องค์
องค์เดียวค่ะ
องค์เดียว
ค่ะ
เด็กหนึ่งคนกุมารหนึ่งคน
มีเด็กด้วยเหรอ
ใช่ไหม
มีเด็กหนึ่งกุมารหนึ่ง
25 วัน
เด็กทำแท้งเอง
แล้ว 25 วันแล้วผ่านไปแล้วหนูแถมมาให้อีก2 วันแล้ว
พอเด็กนี่จบรายการไปแล้ว
ค่ะแล้วก็อยากถามท่านเทวดาค่ะ
กุมารจบไปยัง กุมารก็จบไปแล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึง
จบหมดแล้วครับ
เอาไม่พูดถึงเลยใช่ไหมคะ
ทีนี้จะเอาอะไรคือจะถามเรื่องอะไร
จะ สรรพสัตว์กุ้งหอยปูปลา
กุ้งหอยปูปลาที่เคยมี
เรา
มด
เวร
สรรพสัตว์น้อยใหญ่
แมลงทั้งหลายที่ว่าเคยทำไว้
ที่เคยทำพวกสรรพสัตว์ไว้ท่านเทวดาณเวลานี้สรรพสัตว์ยังไม่ส่งผลใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยแต่ไม่นานเลยหรอกนะรออีกหน่อยเถอะครับ
ในเมื่อยังไม่ส่งผลเราก็รีบจ่ายเลยดีกว่าเผื่อจะมีส่วนลด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สรรพสัตว์ทั้งหมดเลยจะต้องให้เขาเท่าไหร่จ๊ะ
สำนึกแล้วใช่ไหมหนา
สำนึกแล้วเจ้าค่ะ
จะทำแล้วใช่ไหมครับ
จะทำแล้วเจ้าค่ะ
จะหยุดหรือยังหนาแหละเอ๋ย
หยุดต่อไปไม่เอาแล้วเจ้าค่ะ
เราสรรพสัตว์ทั้งตนเอ๋ยฟังเลยนั่นแหละหนาเขามาแก้ไขแล้วสิคราเขาจะเอาบุญหนาให้เจ้าแล
สรรพสัตว์ทั้งหลายว่ามันเลยเอากี่วัน
เอาบุญไปเถิดตัดกันเถิดจะได้เกิดเป็นตัวใหม่นั่นแหละหนาจะได้เป็นมนุษย์ใหม่แหละคราบำเพ็ญเพียรหนาเพื่อตัวแล สรรพสัตว์ทั้งหมดนะท่านเอ๋ยรวมกันเลยแล้วสินะ40 วันนั่นแหละครับ
ได้ไหม40 วัน
ได้เจ้าค่ะ
ได้เลย
ได้เจ้าค่ะ
สรรพสัตว์เอาอะไรบ้าง
เอาชุดขาว2 ชุดท่านเอ๋ยดอกไม้รับศีลเลยนั่นแหละหนาเอาหนังสือสวดมนต์1คราบาท1 ใบได้ไหมหนาแหละท่านแล
บาทหนึ่งใบ
หนังสือสวดมนต์บาทหนึ่งใบ
สังฆทาน1 ชุดใหญ่นะท่านเอ๋ยมีผักเลยด้วยนั่นแหละหนาขอเป็นเช่นนี้แหละครับปล่อยสัตว์หนาสัก50 ตัวแล
สังฆทานหนึ่งชุด ใหญ่
ปล่อยปลา 50 ตัว
เล็กเลยสังฆทานผัก
อ้าวได้เปล่า
ได้เจ้าค่ะ
สังฆทานหนึ่งชุด
แต่หลวงพ่อเจ้าค่ะ
แล้วปฏิบัติได้เมื่อไหร่
หลวงพ่อเจ้าค่ะขอเริ่มวันที่20เดือนหน้านะเจ้าค่ะ
20เหรอ
20 เดือนหน้าครับ
20 กรกฎาคมจะจัดให้สรรพสัตว์
เจ้าค่ะ
ปลา50 ตัวนะลูก
ท่านเทวดา เขาจะพร้อมวันที่20กรกฎาคมขอให้สรรพสัตว์รอก่อนอย่าเพิ่งส่งผลตามนี้
ก็ได้แหละท่านเอ๋ยแต่อย่าเบี้ยวเลยนั่นแหละนะหากเบี้ยวนั่นแหละครับเจอกันหนาขอบอกนั่นแหละ
ไม่เบี้ยวเจ้าค่ะ ไม่เบี้ยวเจ้าค่ะท่าน
เบี้ยวก็เจอทั้งทีมตามนี้ ไปได้
สาธุ
รายต่อไป
ออเดอรี่วรรณประภาค่ะ
ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
พาไปทำพาเพื่อน
ปัญหาชีวิต
ค่ะปัญหาชีวิตคือขาดสนเงินทองค่ะเจ็บป่วย ไม่สบายค่ะ
เจ็บป่วย โรคตับโรคไต
ค่ะโรคตับโรคไต
การงานการเงินติดขัด
ค่ะไม่ขัด
รู้เลยว่าจำได้ว่าไป เป็นเพื่อนพาเพื่อนไปทำแท้งหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะค่ะพาเพื่อนไปทำแท้งหนึ่งคน
มีกุมาร34องค์
สี่องค์ค่ะ
ฮะ
สี่องค์ครับ
สี่องค์ค่ะ
ไม่
3 ถึง 4 องค์
3 1 4องค์
อยู่กันเป็นปีเลย
เยอะไปค่ะหลวงพ่อ
ถ้า34 ปีกว่า
ท่านเทวดา พาไปทำแท้งหนึ่งคน กุมาร4องค์
ปี
ยังอยู่ครบหรือเปล่า
ยังอยู่แหละท่านเอ๋ยอยู่ด้วยเลยนั่นแหละ
อยู่เธอจะจ่ายเขาเปล่า
ค่ะ
พร้อมจะให้เด็กไปเกิดและกุมารไปเกิดเลย
ค่ะ
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละนะ
ค่ะ
กุมารอีก4นั่นแหละครับ40 วันนั่นแหละ
ทั้งหมด55วัน พร้อมวันไหน
วันที่4 สิงหาต้องไปพบหมอค่ะ
วันที่4 สิงหาต้องไปพบหมอ
เอาชุดเราเริ่มที่จะมาทำในเมื่อไหร่
ก็
ที่พร้อมจะมาเมื่อไหร่
ไม่มันต้องต่อเนื่องเพราะที่สี่ไม่ต้องไปหาหมอ
เอาวันที่เราพร้อมมานี่เลย
ไม่มันต้องต่อเนื่องเลยขออนุญาตไปไม่ได้
ไปกลับวันเดียวได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะอ๋อได้อ๋อ
เอาได้ไม่มีปัญหาก็มาเราก็มาเสริมมาเพิ่มให้เขา
อ๋อค่ะได้หนูนึกว่าต้องต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องนั่นแหละแต่ไปวันหนึ่งแต่กลับมาแล้วมาต่อมา
ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะได้อย่างนั้นได้ค่ะ
ทดแทนให้เขา
อืม
อ้าวเมื่อไหร่
ค่ะเริ่มวันนี้เลยค่ะเริ่มเลย
เริ่มวันนี้เลยท่านเทวดาเด็กชื่ออะไรกุมารชื่ออะไรกินอะไร
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
อ่าน่าจะเป็นผู้หญิง
จำได้ไหม
เด็กที่พาไปออกน่าเป็นผู้หญิงค่ะ
เด็กที่พาไปเป็นผู้หญิง
ค่ะหลวงตา
ผู้หญิงหนึ่งคน และกุมารสี่หรือเปล่า
ค่ะ
เป็นชายใช่ไหม
ค่ะ
1 4
หนึ่งหญิงสี่ชาย
กินอะไรบ้าง
หลวงตาไม่เอาชื่อก่อนเหรอ
ชื่อก็ได้ชื่ออะไร
หนูชื่อน้องก้าค่ะ
น้องกล้า
ใช่ค่ะหนูชื่อน้องก้า
เก้า
ก็
แล้วที่เหลือ
ที่เหลือเหรอคะหลวงตา1 2 3 4ค่ะ
กุมารหนึ่งกุมารสองกุมารสามกุมารสี่ตามนี้
ค่ะ
กินเลยบอกมา
นี่เหรอคะหลวงตา
ใช่
กินอะไรก็ได้ค่ะ
อะไรก็ได้
จ้า
อ้าว น้ำหนมเซเว่น
ได้ค่ะ
เสื้อผ้า
ก็ได้ค่ะชุดผู้หญิงหนึ่งชุดผู้ชายสามชุดสี่ชุดค่ะ
ชุดเด็กผู้ชายสี่ชุด
ผู้ชายสี่ชุดผู้หญิงหนึ่ง
ค่ะ
ผู้หญิงหนึ่ง
ชุด
ค่ะ
ชุด
เด็ก5 ขวบ7 ขวบ
ค่ะได้ค่ะ
ตามนี้ ปล่อยสัตว์
ปล่อยค่ะนะคะปล่อยอะไรก็ได้ค่ะ
ปล่อยอะไรก็ได้
ผมสาม
รวมหมดก็อย่างละ20 ตัวแล้วกัน
ค่ะได้ค่ะ
นะ
ปล่อยอะไรคะ
ปลาอะไรวะปลาไหลปลาหมออย่างละ10ตามนี้
อืมสิ
แล้วอะไรวะหอยขมซะหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
2-3 โลตามนี้สังฆทาน
สอง
ก็ได้ค่ะ
หนึ่งชุด
อืม
สำหรับเด็ก
ค่ะ
สองชุดสำหรับ
กุมาร
กุมารเป็นสามชุดตามนี้
เป็นสามชุด ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ได้หลวงตาลาก่อนนะคะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ